สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีตอน 4 โมงเย็นครับพี่น้องครับ อยู่บ้านนะครับ <laughs> เดินวนไปวนมานะครับไม่ เป็นสุขครับผม <laughs> ก็เลยอยากจะออก ต่อนกครับก็เลยเอา นกนะครับตัวหนึ่งนะครับก็คือนกของที่อาจารย์ยันนะครับมา ให้มาครับพี่น้องครับให้มา กับอาจารย์แหลมวันนั้นคู่แรกนะครับมาคู่แรกนะ นกได้อายุแล้วบอกว่ายังไม่เคย เข้าพะเนียดว่าอย่างนั้นนะครับเป็นนกป่าสายภูเก้านะครับซึ่ง ผมเอาอยู่นี่ก็ หลายอาทิตย์แล้วนะครับก็เห็นพัฒนาการนะครับผมของเขาก็คือขันอะไรเรียกครูนะครับตอนนี้เต็มเสียงแล้วนะครับ ผมก็ดูเรื่อยๆอยู่นะครับผมเนาะเข้าไปใกล้บ้างเข้าไปจ้องหน้ากันบ้างครับเป็นธรรมดาให้มันจำ หน้าจำตาเจ้าของใหม่ได้นะครับผมก็เลย ลองดูครับทีนี้ลองดูว่าจะยังไงก็เลยจะลองเข้าพะเนียดดูครับพี่น้องครับนะเพราะว่านกตัวนี้ยังไม่ถ่ายขนเลยพี่น้องครับ นะยังไม่ถ่ายขนแสดงว่ายังไม่ใช่ล็อตแรกแค่เอามารอปรับให้มันคุ้นชินกับผมเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยจะลองออกไปไล่ป่าดูนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเอาโอเคครับผม ไปเจอกันอยู่ที่ป่าเลยครับพี่น้องครับจะเป็นอย่างไรวันนี้เข้าพะเนียดครั้งแรกจะแตกหรือเปล่า <laughs> นะครับผมโอเคครับเจอกันครับ ครับก็มาถึงนะครับบริเวณป่านะครับแล้วนะครับผม ก็ใส่นกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นเวลา 5:13 น.นะครับเนาะ โดยประมาณนะครับก็ ใส่เรียบร้อยแล้วครับนกก็ยังไม่มีแล้วครับตอนนี้ <laughs> นะครับเพราะว่าช่วงนี้แหละช่วง คือมันนกมัน หาตัวที่จะขันนี่ยากนะครับ ถึงไม่ค่อยนิยมจะออก กันเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ก็คือมันอยากออกครับพี่น้องครับ <laughs> นกตัวอื่นก็ถ่ายขนนะครับ ก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็เลยเอามาทดลองดูนะครับถือว่ามาเข้าพะเนียด แล้วกันครับพี่น้องครับมาฝึกให้เข้าพะเนียดเข้าอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้อย่างไรมันก็ได้อย่างหนึ่งนะครับนกนะครับ นะก็ ลองดูครับผมเพราะว่าไม้นี้มันเคยมีนก สองกุกครับเสียงดีมากๆครับนก นะครับบ่อนี้แต่ว่ามัน เหนียวครับ <laughs> ผมว่าตัวนี้คนน่าจะตามเยอะ นะครับเสียงนี่เพราะมากเหมือนเสียงเจ้าสองนะครับผม นะเสียงหองสองกุก นะครับเสียงกลางนั่นนะครับผมกลางหองเลย นะครับเนาะก็ยังไงเดี๋ยว รอฟังดูแล้วกันนะครับมันจะมีนกหรือเปล่านะครับตามที่เคยมาช่วงนกเยอะๆก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวเลยนะครับบริเวณนี้เนาะ ยังไงก็เดี๋ยว รอดูครับมันจะลงเรือไหมมันจะย้ายที่ไหมนะครับเพราะว่าน้ำไม่มีนกมันก็ย้ายหนีตามน้ำนะครับน้ำไม่มีมันก็ไม่อยู่นะครับ มันก็จะไปอยู่แถวๆที่มีน้ำ นะครับเอาโอเคครับรอดูครับ ครับ <laughs> ก็ เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ไม่มีนกป่าสักตัวเลยพี่น้อง นะเงียบหมดเลยครับ เงียบแม้กระทั่งนกฝึกครับ <laughs> ธรรมดา นะครับนกผมว่ามันจะนั่นอยู่แล้วครับผมแบบนี้นะครับรู้เลยว่าสถานการณ์นี่ไม่ค่อยดีแน่ๆครับ นกหายหมดนะจริงๆนกมีนะครับแถวนี้นะ ผมว่ามันย้ายหนีหมดแล้วครับนกอ่ะ เพราะว่ามันน้ำมันไม่มีครับพี่น้องครับดูแห้งแล้งนะครับนี่ นะเพราะว่าบางทีนี่เหมือนตัวสองกุกเนี่ยครับนี่ตัวสองกุกนี่จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับนี่ นะ ก็จะหวงตรงนี้มากนะครับ จากตรงนี้นะครับไป เนี่ยฝั่งนี้เลยนะครับนี่ สองกุกนะครับ มันจะอยู่ทิวนี้นะของผมเคยตบผิดอยู่ครับผม นะตบพลาดนั่นเองนะครับ ตบพลาดอยู่ตรงนั้นนะครับ เลยป่าไผ่ไป ตอนนั้นจะเป็นตัวเสียงเล็กครับ เข้าวันนั้นก็คือแบบ อาจจะใส่แบบ อยากจะได้นกจนเกินไปครับพี่น้องครับ นะ เพราะว่ามัน โดดลงมาจากที่สูงครับ มันจับปลายครับทีนี้ มันก็เลยแบบตบได้ยินแต่เสียงพระเนียดนะครับลั่น นะแต่ไม่เห็นนกติดนะครับ นี่ครับต้นที่ใส่ก็เงียบเลยครับนก <laughs> ไม่ขันก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าออกมา ออกครั้งแรกนะครับผมเนาะ มันถึงไม่ใช่ช่วง จะฝึกนกครับช่วงนี้เพราะว่า นกป่ามันไม่เยอะครับถ้ามาแบบนี้ต้องเอานกต่อมาด้วยแต่ว่า นกต่อผมก็ถ่ายขน นะครับ เลยไม่อยากเอามาครับ ไม่เห็นนกเขาสักตัวเลยครับตรงนี้ จริงๆบริเวณนี้เยอะมากๆครับ ผมจะมา เอานกมาไล่อยู่เป็นประจำ นะครับตรงนี้นะ สำหรับ บ่อนี้นะครับนี่ตัวซองกุกนี่เสียงดีมากๆครับแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน มาหลายครั้งก็ไม่เคยพลาดนะครับได้ยินตลอด นะครับแต่ว่ามาวันนี้ก็ เงียบกริบครับ อ๋อ ครับต้นมีแต่ต้นสูงๆครับ ดู ครับ ผมมาวันนั้นผมเอาเจ้า จำไม่ได้ครับนี่ตรงนี้ครับได้นกเขาไฟ นะครับได้นกเขาไฟตัวหนึ่ง น่าจะเป็นเจ้าน้ำพองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ที่มา ฝึกนะครับ ต้นตะเคาะนะครับ มดแดงมาจากไหนไม่รู้ครับว่าจะใส่ต้นเดิมนั่นแหละพี่น้อง นี่ แต่ว่ามดแดงครับ นี่ก็เงียบกริบเลย <laughs> แต่มันก็ ดีอยู่ครับนกตัวนี้มันไม่ค่อยดิ้นแบบนั่นอยู่ดิ้นอยู่ครับแต่ว่าไม่ดิ้นแบบจนแบบว่าแตกพังอะครับนกเนาะ ครับนก ออกป่าออกอะไรครั้งแรกครับก็เป็นธรรมดาครับ ปรับตัวช้าครับนก บางตัวปรับตัวเร็วบางตัวปรับตัวช้าครับ ครับ ใส่สูงมากๆนะครับ <laughs> คือไม่ได้อะไรนะครับคืออยากจะให้มัน สัญญาณถึงครับไม่ใช่อะไรนะครับที่ใส่สูงๆนี่ นะครับ <laughs> โอ้ สูงมากๆครับเศร้า11ท่อนนะครับใส่ประมาณ10ท่อนนะครับ10ท่อนด้วยกันเนาะ โอเคครับเอานกลงมาครับทีนี้ ครับก็เอาลงมานะครับเป็น ที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนก ตัวนี้นะครับ ของฝากจากจารยันนะครับผม ชุดแรกที่ผมเอามากับจารแหลม นะครับอาจารย์แหลมได้ตัวเหมือนเจ้าเป็ดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนผมก็ได้ นกตัวนี้มานะครับอยู่บ้านก็ ขันดีเล่นดีครับเทียบคูอะไรทุกอย่างแหละนะครับนกคึกแล้ว แต่ว่านก ยังไม่เคยเข้าพเนียดนะครับ จะเป็นอีก แบบหนึ่งแบบสังเกตนะครับนกใหม่นะครับที่ ไม่เคยเข้าพเนียดนะครับ ผมก็สังเกตมาหลายตัวแล้วล่ะนะครับเวลาผมฝึกนกออกครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งที่สามเนี่ยนะครับ เวลานกเข้าพเนียดใหม่ๆนี่นะครับถ้า ตัวไหนที่ ไม่ดิ้นนะครับแต่ถ้าตัวดิ้นคือจะรู้อยู่เลยว่านกยังไม่เคยเข้าแต่ถ้าตัวไหนที่แบบ ไม่ค่อยดิ้นนะครับนะเขาจะไม่ค่อยก่อคอนครับนกมันจะนอนกับพื้น ของพเนียดนะครับมันจะเป็น หดๆอยู่ตรงนั้นแหละนะครับพี่น้องครับ คือมันยังยืนคอนในพเนียดไม่เป็นครับนก นะอันนี้คือนกไม่เคยพเนียดนะครับนกยังไม่เคยเข้าพเนียดนะครับมันจะยืนเกาะคอนไม่ค่อย เต็มเท่าไหร่ครับพอยืนเกาะปุ๊บก็ลงไป นะครับโดยเฉพาะ เจ้าสมายผมนี่ชัดเจนเลยครับพี่น้องครับถ้าท่านดูนะครับนกเนาะท่านลองไปสังเกตดูนะมันจะ เป็นแบบนี้แหละครับผมมันจะนอนอยู่พื้นเนี่ยนะครับ นะ จะเป็นแบบนั้นซะส่วนใหญ่นะผมสังเกตแล้ว นะครับเพราะว่านกมันกลัวครับพี่น้องครับกลัวบ้างอะไรบ้างนะครับตื่นตกใจผ้าคลุมเราบ้างพางพเนียดอย่างเงี้ยนะครับคือมันเป็นบ่งบอกถึงว่านกที่ยังไม่เคยเข้าพเนียด นะครับแต่ตัวไหนที่เก๋าเกมแล้วนี่นะครับ มันก็จะยืนสบายแล้วครับผมนะยืนเกาะยืนอะไรแบบสบายเลยนะครับตรงนี้ก็ ให้ท่านนะครับลองไปสังเกตดูเพราะว่า บางคนนี่นะครับผมไปแบ่งนกมาเนาะ เขาบอกว่า นก ต่อได้เยอะแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเราเวลา เราไปแบ่งงานเนาะบางทีนกอายุมันเยอะๆนี่นะครับเวลาไม่ได้เข้าพเนียดนี่ มันก็จะเล่นนานๆเหมือนนกแบบที่เก๋าเกมเก๋าประสบการณ์มาแล้วนะครับนกนะ แต่พอเวลาเอาเข้าพเนียดมันก็คือใหม่ครับถึงจะอายุเยอะ5 ปี 6 ปีก็ช่างครับ มันก็คือยังจะใหม่อยู่เพราะยังไม่เคยเข้าพเนียด นะครับนกมันก็จะแสดงอาการเหล่านี้นะครับคือแบบ นอนนะครับลาบไปกับพื้น เพนียดนะครับนี่มันไม่ค่อยเกาะนะครับมันไม่รู้จักนะครับมันก็จะดันอยู่เงี้ยนะครับ แต่ถ้าตัวไหนดิ้นก็คือดูง่ายเลยนะครับดิ้นจนแตกพังเลยแหละนะครับสำหรับฝึกแบบผมนะแต่ถ้าท่านไหนที่ฝึกแบบอื่นนะครับก็จะมีวิธีสังเกต แบบอื่นไปนะครับแต่ถ้าแบบ ของผมเนี่ยแต่ว่าของผมสูตรผมเนี่ยมันไม่ยากครับพี่น้องครับมันจะเป็นแบบนี้คือดิ้นเลยครับนกส่วนมากถ้าดิ้นก็คือดิ้นแบบแตกพังเลยอันนั้นคือนกยังไม่เคยเข้าเพนียด นะครับอันนี้จะสังเกตได้ง่ายแต่บางตัวมันนอนราบไปกับพื้นไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนั่นแหละคือให้สังเกตว่ามันไม่เกาะคอนครับพี่น้องครับ เหมือนเราเปลี่ยนกรงไปใช่ไหมครับเราเปลี่ยนกรงไป กรงใหม่อย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังไม่อยากจะเกาะคอนครับบางที นะครับมันก็ไป อยู่ตรงพื้นตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแสดงว่านกมันยังไม่เคยครับผมเหมือนนกที่เราเอาเข้าเพนียดเหมือนกันครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับนี่นกมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นนกที่เคยเข้าเพนียดแล้วนี่มันจะ ยืนจะนิ่งนะครับเก๋าเกมแล้วอย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถที่โกหกได้นั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็ ฝากมือใหม่เช่นใหม่แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าโอเคอยู่ครับนะ ผมว่าเพนียดมันมีส่วนด้วยนะครับมันหนา นะครับมันออกไม่ได้ครับจมูกมัน โผล่ไปได้แต่ปาก <laughs> เจอเพนียดทีนะครับเข้าไปเนาะเอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ก็มันยังไงมันก็ไม่ใช่ช่วงฝึกนกครับแต่ว่า คนนี่แหละครับอยากจะฝึกครับผมมันห้ามใจไม่ได้ครับมันอยากออกอยากไล่ <laughs> ก็ต้องขออภัยนะครับเนาะ ผมขอได้มาดูธรรมชาติดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงเขาไม่ได้ขันไม่เป็นไรครับนี่ขอให้ได้ออกแบบนี้คือเขาจะได้รู้จักนะครับเพราะว่าครั้งที่1ครั้งที่2นี่ผม1 2 3นี่ผมจะไม่ซีเรียสอยู่แล้ว นะครับขันไม่ขันนั้นอยู่ที่นกนะครับไม่ว่าจะเป็นนกฝึกหรือมีนกป่าหรือเปล่าไม่มีนกป่ามันก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับขอให้ได้ออกจากกรงนะครับมาสู่ภายนอกนะครับมาดูมาฝึกนะครับถ้ามันขันแบบตัวเดียวแบบโอ้โหอย่างเงี้ยก็คือสุดยอดนะครับนกอ่ะจิตใจดีนะครับนกอ่ะตั้งตัวได้เร็วครับถ้ามันขันนะแต่ว่ามันไม่ขันก็ไม่แปลกครับเนาะเพราะมันออกครั้งแรกครับผมแล้วยังไงก็ รอดูรอชมต่อไปนะครับสำหรับนก ของฝากนะครับอาจารย์ยันนะครับผมนกสายภูเก้าเท่านั้นเองนะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระ นะครับมาฝากพี่น้องอีกเคสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ